เฮ้ย เป็นไรอะกัน
เขาจะเลิกรับบทเป็นนักเรียนแล้วอ่ะ หัวล้านแล้วหัวเถิกแล้วเจออายุสามสิบแล้วอ่ะดูดิเนี่ยมันเริ่มไปเข้าไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพาไปปลูกผมดีไหมกัน รับรองอนาคตกันกลับมาเลย
แล้วเขายังได้ใส่ชุดนักเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่
เขาจะได้เป็นเด็กตลอดไปใช่ไหม
ใช่
ไปด
ไป
ิ
ไปเร็ว ไม่รอช้าพากันไปเลยค่ะ ที่ hairsmithclinic เราสองคนศึกษากันมาอย่างดีแล้ว ว่าที่นี่เขาปังเรื่องปลูกผมจริง ๆ หมอพรีมช่วยกันด้วยนะคะ
หมอคิดว่าจะทำให้ผมกลับไปเป็นเด็กได้ไหมครับ
ได้ ยังไงอะถ้ามีผมตรงนี้นะคะ จะดูเด็กลงอยู่แล้ว
เมื่อวานมันเกิดอายุ ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะลงไปเลยเหลือ สิบเก้า หายไป สิบ ปี
หมอพรีมเขาก็จะถามความต้องการของกันค่ะ ว่าอยากให้ออกมาประมาณไหน แล้วก็จะดีไซน์ออกมาให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งของการปลูกไปทั้งหมด สองพันแปดร้อย graft ใช้เทคนิคปลูกผมแบบ เอฟ ยู อี แผลเล็กเจ็บน้อย เขาก็จะโกนผมด้านหลังออกแบบนี้เลย แล้วก็ย้ายรากผมจากด้านหลังมาปลูกด้านหน้าค่ะ สู้ๆนะกัน อีก ห้า ชั่วโมงเจอกัน
บ๊ายบาย ย้อนวัยแล้วตอนนี้ไม่เจ็บตอนแรกอะกลัวคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้แต่มันไม่เจ็บจริง รอติดตามนะครับเดี๋ยวมาทยอยอัปเดตให้ดู
เขาก็จะมีหมวกท่านเปามาให้เราใส่กลับบ้านแบบนี้เลยค่ะ กลับบ้านไปดู react ป๊ากัน
What happened with you?
Make a new hair like plant a tree.
Plant a tree.
Yeah.
How many trees you plant? two thousand eight hundred.
two thousand eight hundred yeah.
Oh, this will be a big wood after.
ที่ตลกกว่า react ป๊าคือไอ้จอร์จจำพี่กันไม่ได้ซะแล้ว นี่ใครเนี่ยหล่อจัง อีกหนึ่งเดือนเจอกันค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตผลลัพธ์ให้ฟัง